สวัสดีค่ะน้องๆฮันเน่ที่เข้ามาฟังเนี่ยเพราะว่าสนใจสาขา Logistic กันอยู่ใช่ไหมอยากรู้แล้วสิว่าพวกพี่เรียนอะไรกัน
นั่นสิ
ไม่มีใบขับขี่เรียนได้ไหมต้องไปขนส่งหรือเปล่าทิศทางเรือดูไม่เป็นจะมาเรียนได้หรือเปล่าคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วสาขา Logistic ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่การขนส่งเท่านั้นนะคะ ถ้าน้องๆอยากรู้ให้ตะโกนคำว่า
ว่าอะไรคะ
backpack ดังขึ้นอีก อะไรนะ
Logistic ทุกคนอาจจะคิดว่ามันคือการขนส่ง แต่จริง ๆ แล้วการขนส่งเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นของ Logistic ถ้าถามว่า Logistic คืออะไร Logistic ก็คือการนำสินค้าหรือว่าสิ่งของข้อมูลจากต้นทางไปถึงปลายทาง หรือว่าจากผู้ซื้อถึงผู้ขาย เพื่อลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด
ค่ะแล้วเราเนี่ยจะทำยังไงให้ประหยัดต้นทุนประหยัดเวลา หรือเรียกง่ายๆเลยก็คือถูกที่ถูกเวลารวมทั้งในราคาที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งในที่นี้รวมทั้งเอกสารด้วยค่ะ ว่าเราจะใช้ยังไงให้ใช้เอกสารน้อยที่สุดแล้วเร็วที่สุด ซึ่งเรากล้าบอกเลยว่าสาขานี้เรียนจบไปไม่มีทางตกงานแน่นอนค่ะเพราะว่า Logistic ของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะ
พี่ๆครับแล้วสาขานี้เนี่ยมันต้องเรียนวิชาอะไรบ้างเหรอครับ
ใน Logistic นะคะเรายังมีวิชาเกี่ยวกับการบริหารจัดการค่ะ อย่างเช่น วิชา Inventory Management นะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการสินค้าคงคลังให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นวิชา Purchasing Management นะคะ ที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดซื้อ การเลือกซัพพลายเออร์แล้วก็การต่อรองราคาเบื้องต้นค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะเราก็ยังจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการขนส่งโดยรวมค่ะ โดยเราจะเรียนอยู่ในวิชา Transportation Distribution Management นะคะ แล้วก็เรายังจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการขนส่งแบบย่อยด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชา Sea Transportation ที่เรียนเกี่ยวกับการขนส่งทางทะเล แล้วก็วิชา Air Transportation ที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการขนส่งทางอากาศค่ะ
ค่ะและนี่นะคะเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆมาดูบรรยากาศห้องเรียน Logistic ซึ่งไม่ได้เขียนที่คิดเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ port admin ค่ะนี่นะคะทุกคนกำลังตั้งใจเรียนเลยค่ะอาจารย์กำลังสอนอยู่ น้องๆค่ะ Logistic ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ศึกษาเนื้อหาในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยยังมีศึกษาดูงานนอกสถานที่เหมือนกันค่ะ
Logistic สอนอะไรเรานะครับ Logistic สอนเราในแง่ของกระบวนการคิดที่มีเหตุมีผลเป็นตรรกะความรู้ความเข้าใจในอุตสาหกรรม Logistic เบื้องต้น การคิดวิเคราะห์ การปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆ เป็นรากฐานสำคัญในการต่อยอดในการทำงานในอนาคตหวังว่าน้องๆนะครับจะตั้งใจขอให้ตั้งใจแล้วกันนะครับขอให้ตั้งใจเรียนพยายามมองหลากหลายมิติเก็บเกี่ยวทักษะที่ตัวเองอยากเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะมีอนาคตที่สดใสนะครับมาถูกทางแล้วขอบคุณมากครับ